ป๊าป๊าเอาข้าวเหนียวมาให้กินกับแคบหมูแล้วนะ <laughs> Beetje heet, maar ze kan voelen. สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับช่องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟกับน้องบิเดียก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูนี้ค่ะ เมนูหมกหมูสามชั้นค่ะ ใส่หน่อไม้จ้ะนี่ค่ะกิฟมีหมูสามชั้น แล้วก็เนื้อหมูค่ะผสมกันค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้จ้ะแล้วก็นี่แหละค่ะ มีไอ้พริกแล้วก็หอมค่ะ เตรียมไอ้เอาไว้แล้วค่ะ กิฟไปโขลกมาแล้วค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดตะไคร้จ้ะน้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสข้าวเบือจ้ะแล้วก็น้ำย่านางเนี่ยค่ะ แล้วก็หอมจ้ะแล้วก็ปลาร้าน้ำปลาค่ะ อันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของโรเบิร์ตจ้ะกับน้องบิเดียค่ะ อันนี้จะผัดผักรวมมิตรค่ะ ก็มีทั้งบรอกโคลีค่ะแครอทเห็ดจ้ะมีผักที่เหลือในตู้เย็นจ้ะกิ๊บก็จะผัดให้น้องค่ะ แล้วก็มีไอ้เนี่ยค่ะ ใส่อกไก่ด้วยจ้ะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินผักค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะมานี่เลยจ้ะนี่ มาผสมไอ้หมูก่อนจ้ะ โอ้ยอ้ามขอบคุณค่ะ เล็กอะวันนี้กินผัดผักไหมคะ วันนี้เอาผัดผักไหมคะอาถุงเท้าไปไหนข้างนึงคะ <laughs> แซ่บบ่แคบหมูแซ่บบ่อะไร
Bidia.
ป๊าป๊าเอาข้าวเหนียวมาให้กินกับแคบหมูแล้วนะ <laughs> แล้วฟินสเล็กเหรอป๊าป๊า
Wil je een stukje rijst? Hey?
โอ้ยติดใจข้าวเหนียวแล้วเฮ้
Even kijken.
ให้ป๊าป๊าเปิดให้ มันร้อนนะ Heel warm schat, heel heet.
Wow. Oké. Even wachten, straks eten.
Ja,
Ja?
Bidia wil kijken.
Nee, nee, nee.
Bidia wil even kijken.
Ze wil pakken.
Ja?
Ja, kijk maar.
โอ้ให้ Even pakken papa, maak niet gauw.
Ja, is niet te heet?
Pak maar ลูก Beetje heet, maar ze kan voelen. โอ้ ze kan pakken hoor. บิเดียจับได้ เออ แสดงว่ามันไม่ค่อยร้อนแล้วใช่ไหมลูก เออ เดี๋ยวค่อยกิน <laughs> เสียงขวาน sticky rice <laughs> โอ้เย
Straks.
เออ เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวไปผัดผักให้น้องบิเดียก่อนจ้า เดี๋ยวตักหน่อไม้ก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เหนียว เหนียวดีมากเลยค่ะ อู้พริกเยอะ เอาพอก่อน นี่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยว มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่จ้ะ หมกหมูสามชั้นจ้ะ อร่อย อะไรลูก
Honger, Bidia?
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตักให้นี่ หนูเอาจานนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยัง ค่ะ
Zo. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ทำเลย อันนี้ให้ไอ้บีดีมากิบกินข้าวเหนียวจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวอีกแล้วค่ะวันนี้
Bidia honger?
หงอะอะไรลูกว้าจ้ะเอาน้ำอ่ะ เอาเลยคะ Ik weet het niet wat ze wil.
โอ้ข้าวเหนียว โอ้ไก่ Wil je stukje rijst?
<laughs>
โอ้บิเดียอยากได้ข้าวเหนียวจ้ะโอ้โห
Ja, natuurlijk.
โอ้อีสาน 100% มาจากภาคอีสาน 100% เลยนะบิเดีย เอ้า จิ้มกับไอ้นี่ โอ้อยากจับเอง Ze wil ook zelf pakken อยากจับเองด้วยจ้ะ
Ja, dat is leuk, hè?
เอาไป
Ik heb ook pak, pak, pak. Pak, pak voor jou.
มันเหนียวได้ลูกหืมข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่อจ้ะ
Ja. Ja. Ja.
อ้ำเร็วๆ
Wil je ook pak, pak?
อืม <laughs> มา กัน
Een beetje juice. Zo.
อืม
Een beetje zuur.
อ๋อกันเฮลกัน
Nee, is klaar.
เดี๋ยว
Ja.
ให้ป๊าป๊าทำให้ป๊าป๊าทำให้หนูเอานี่ เอาข้าวเหนียวไหมอ้าวเอาบรอกโคลี่เนี่ยกับแครอทไปโอ้ย
Ja, kijk.
ไม่ไหวจ้ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อนจ้ะ
Mmm. Lekker. Sap, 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 sap. Papa wil ook proeven. Oei.
แต่ปะกินไหมนี่ กินหมกหน่อไม้ไหมอะไรลูกโอ้ป้าบิเดียจะข้าวเหนียวจ้ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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 ใส่น้ำมันก่อนลูก มันเหนียวลูก เดี๋ยวปั้นไม่ทัน
Kijk, nog zo'n hapje? Oh, wil je eerst stikken rijst?
ป้าดมาจากอีสาน100% 100% อีสาน niet Nederlands
Ze eten alles.
โรเบิร์ต
Kijk, kijk, kijk.
โอ้อยากจับเองด้วย เอ้า
<laughs> Wil niet.
โอ้ยบิเดียอยากจกข้าวเหนียวเองจ้ะไก่ปูคุโซป้าเก่งมากเลยอ่ะโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อย โอ้ยเก่งมากเลยจ้ะ ห้ามทำ ร่วงเด้อ
Zielig, zielig voor mij.
เอาป้าปากไก่เดี๋ยวกิน
Ja, prima toch?
มาค่ะ
Ik heb meer deze.
เสียดายที่ไม่มีผักแมงลักจ้ะ ถ้ามีจะอร่อยกว่านี้อยู่จ้ะ ไม่หอมเลย
Mm.
หอมจะใบมะกรูดเนาะ ถ้ามีผักแมงลักนี่เข้ากันจ้ะ เอากิน
Lydia.
กินแต่ข้าวเหนียวเลยลูก
<laughs> Lydia, wil je deze ook?
Goed zo.
Happers, een beetje groenten. Pak.
Dat is zo goed.
ว่า
Zie, hier hangt die ook.
เอาไหมซุปหน่อไม้เอ้ย หมกหน่อไม้เอาไหม
Papa ook? Pakken? Mag dat?
ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหมคะโอ้อยากจกข้าวเหนียวเอง
Even wachten.
เอาอะไรลูก Water ไปอิ่มแล้วเหรอ Sister โอเค
En die? Dat, deze?
Ja, bamboe met spek. Spek. <laughs>
Kan Bidia dat eten?
Dat klopt. กินไม่ได้เผ็ด อร่อยไปเดียวอ่ะ
Bidia, wil je deze ook? Lekker eten, hè?
ให้มาม่าปั้นให้ไหม
Ik zal even jouw vork pakken. Hier is iets gevallen. Ja.
โอ้ยบิเดียวิวน้องบิเดียอยากจกเองจะเอาเลยให้ไปเลยลูก
Nou, makkelijk. Dat kan ik zelf pakken. Ik denk, je man vindt het leuk om te zien deze.
Ja, zeker. Oh.
Rustig eten, hè, Bidia. Niet te snel. Bidia. Oh. 1, 2, nog één.
Ja.
Bidia.
Goed zo.
High five.
ป๊าป๊าชอบจ้ะอะไรลูก
Ik ben blij, Bidia kan die eten. Ik kan die eten.
ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าดีใจจ้ะบิเดียได้กินข้าวเหนียวให้โรบให้ป๊าป๊ากินผัดผัก มาบิเดียบิวอกผัดผักโต๊ะ What is that?
Ja, krijgt ze ook. Ik heb hier voor haar.
Ja,
Bidia, kijk eens. Kijk eens. Eerst sticky. Eerst die.
จกเอาเลย อะไรคะหืมหนูเอาอะไรลูก เอาไป เนี่ยนี่นี่เดี๋ยวจ้ะ นี่ เอาไหมข้าวเหนียวนั่นน่ะ ติดมือเต็มเลยนี่ เอา ยะ ไว้ใส่ samen doen นะ ไว้ใส่เอ samen eten
Ze vindt het zo lekker, ik had niet verwacht.
โอ้ย
Is het een beetje zoet dan?
Ze vindt lekker.
Maar ze vindt dit ook lekker, hè? Allebei.
เอาเล่นละ เอา มันเหนียวเดี๋ยวมาม่าทำให้ลูก เจ้าอีกเหรอ อ่ะทำให้ กินช้าๆ ข้าวติดปะ โอ้ย ลูกข้าวเหนียว 100% แล้ว โอ้ จะยูเซลปักก่อนไก่
Ja, natuurlijk.
ปักก่อน
Dat is leuk.
เอาจะให้แม่กินกับอะไรนี่ อีก heb geen rijst.
Ja.
โอ้ย กินด้วยกัน กินน้ำแน่ขอกินน้ำแน่ขอหน่อยนะ Samen eten.
<laughs>
จะไม่แย่งอีก
Hey, Bidia.
ไม่ได้บิเดีย
<laughs>
โอ้
Niet genoeg deze. Niet genoeg.
Deze.
Kijk. Oh.
แย่งแม่กินอีกจ้ะ โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วบิเดีย
Hier, wil je deze ook? Verslaafd.
กินผัดผักกับป๊าป๊าลูก
Ze heeft net een hap gehad hoor.
เอากับป๊าป๊าไหม เอามาดิสโครดมันใหญ่ไปเดี๋ยว มันใหญ่ไป คือสิกินข้ามใหญ่แท้
Moeten wij proosten, Bidia? Met je drinken?
ย่า
Van papa, die is van jou, die roze.
เอาทุกอย่างเลยบิเดีย ป๊าป๊าผัดผักเล็กอะ
Heerlijk.
ฮะ
Zap, zap. Tweede bord al.
นี่นี่บิเดีย เก่งมากเลยลูก Lekker hoor voor mij.
Een beetje apart.
อาปัด
Apart.
โรเบิร์ตบอกว่ารสชาติแปลกๆจ้ะ
Aparte smaak.
This is for mama.
Mm.
เออแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน <laughs> โอ้ย อืม
Beetje groente, Bidia? Hoppakee.
อ๋อ
Zij is zo goed.
กินเก่งมากเลยข้าวเหนียวติดเต็มปากเลยป๊าป๊าไก่ Heel veel stick
Mm.
เอาไป
Straks eet elke dag.
เอาผัดผักด้วยลูก
Oh! De mond lekt.
เอากินผัดผักไหมคะ ขอกินด้วยได้ไหมคะ ได้ <laughs> This is for you.
Alles. Misschien kan ze een beetje moeilijk pakken nu.
โอ้ วิเดียโอ้
Ze wil alles eten.
อืม
Ze kan zo lekker eten. Helpen?
โอ้
<laughs> Hoofd erin. Mama jou helpen?
Even helpen? ไก่หนูเอานี่ลูกอ่ะเนี่ย ว้าว so vind zo lekker.
Niet normaal.
โอ้โหไม่ ธรรมดาแล้วพี่เดีย
In Thailand ook de kinderen nog niet?
Ja ook. Het is prachtig hè, om te spelen ook. โรเบิร์ตถามว่าที่ประเทศไทยเด็กชอบไหม ชอบเหมือนกันจ้ะ ชอบจับเล่นเนาะเด็กน้อยอีสานนะคะ คนอีสาน เอาเลย เอาไป อืม
Sap, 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 sap.
จับเวอร์
Sap,
อืม
Mm.
อร่อยจ้ะ
Bidia.
ถูกใจ
Sap. Bidia, sap.
สวัสดีค่ะ
Sap, sap, sap.
ผ้า แปลว่าอะไรคะผ้า
Kijk eens. Bidia?
ไม่
Dan wacht ik even.
กินแต่ข้าวเหนียวแล้วจะไม่เอาข้าวสวยละ โอ้แอคเตอร์อีสานเหรอ กินข้าวสวยกับป๊าป๊าลูก เดี๋ยวป๊าป๊าเอฟเป็นผัดผักเค้กก่อน แซ่บหลาย เอาผัดผักไหม Rustig.
Kijk eens. Deze.
โอ้
En deze dan?
ไม่เอาละเจ้าข้าวเหนียวอย่างเดียว
Gek meisje. Ik help Bidia wel.
ข้าว โอ้ยผ่านแล้วบิเดีย ไปเที่ยวอีสานสบายเลย สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กิฟขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบิเดียบ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปเลย
<laughs>